Perfect Guide Perfect Guide
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะมายสุภวรรณทิพย์ม่อมค่ะ
อ่ะ และผมครับพี่ชีบวรทิพย์กิติพิพัฒน์ชัยกุลธีรัตน์จีรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้มาเสียงแหลมเสียงแป่นเสียงสูงกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะเราก็ต้องปิดปั๊บปิดปั๊บปิดปั๊บไปตามอากาศ
อืม ร้อนมาก ทำไมร้อนเราต้องเสียงสูงเลยคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันมันเป็น acting มันเป็นมันเป็น
อ๋อ
acting
พออากาศร้อนแล้วต้องทำยังไงคะ
อากาศเราต้องเราต้องแก้ผ้าโดดเล่นน้ำ
ไม่จำเป็นนะ
คลองแสนแสบเลย
ไม่จำเป็นในช่วงนี้สงกรานต์
ทำไม สาดน้ำ
ใช่ค่ะ
สาดนะ
<laughs>
เราต้องสาดเลยใช่ไหม ใช้ใช้อะไรสาดใช้อะไรสาด
ค่ะ
ขันเรื่องน้ำ
ขอขันเดียวขันหมาก
โอ้
<laughs>
พูดถึงเรื่องของสงกรานต์นะคุณผู้ชมเราก็ต้อง safety ตัวเองด้วยใช่ไหมในเรื่องของการเล่นสงกรานต์นะเล่นแบบถูกหลักประเพณีค่อยๆปะแก้มค่อยๆแตะค่อยๆแตะแบบตัวเองขอปะแก้มหน่อยนะแล้วก็นิ้วจิ้ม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 
อืม แต่หนูไม่เล่นแป้งนะ
ไม่เล่นอะไร
เล่นเล่นแต่ลาย
โอเคคุณผู้ชมเขาเล่นลายเขาไม่เล่นแป้งคือสงกรานต์นี้นะอย่าให้เจอเขานะ
อืม
เราจับจับลงโอ่งเลยเนาะจับลงโอ่ง
ไม่เล่นแป้งเล่นลายค่ะ
เข้าเรื่องกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะภารกิจในวันนี้ของเรานะฮะก็พี่ชีเนี่ยฮะจะพาคุณผู้ชมท่านไปไหน
ค่ะ ไปไหนคะ อยากรู้
ไปตามหาไฮจัว
หัวใจ
ไปตามหาไม่ใช่ครับอยากรู้ใช่ไหม
อืม
อยากเป็นดาราไหม
อยากค่ะ
อยากเป็นเซเลบไหม
อยากค่ะ
อยากเล่นละครไหม
อยากค่ะอยากเป็นแฟนเธอด้วย
อยาก โอ้ คุณผู้ชมฮะไปเถอะเราไป PPTV กันเย้
เย้ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะพี่ชิคก็พาคุณผู้ชมท่านนะครับมาอยู่กันที่ PPTV นะครับ เอช ดี สามสิบหก นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะก็จะมีพิธีการนะบวงสรวงเปิดกล้องกองละครนะครับหมอผีนั่นเองนะซึ่งวันนี้นะครับมีดารามีเซเลบมีศิลปินนะหลากหลายท่านนะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะนางเอกของเรานะฮะขวัญใจของพี่ชีนั่นเองนะฮะคุณเมย์พิชญ์นาฏนั่นเองนะครับพี่เป็นแฟนคลับอยู่นะฮะเป็นแฟนคลับคอรมอนะฮะคนรักเมย์นะจ๊ะ ผู้ผลิตหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนรัตกุลแห่งบริษัทศรีคำรุ้งจำกัดนั่นเองนะครับผู้กำกับ การแสดงนะครับ พุทธิพงษ์สายสีแก้วและ คุณคุณากรเศรษฐีนั่นเองนะครับแนวละครนะครับเป็นแนวละครวิทยาศาสตร์แฟนตาซีระทึกขวัญนะครับแหมแค่แนวละครนะก็อยากจะดูละสิแบบเรื่องพีพีอย่างนี้นะชอบอยู่แล้วนะครับเริ่มออกอากาศนะครับเดือนกรกฎาคมนี้ตอนนี้ก็เปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อย นะครับ
ละครเรื่องหมอผีค่ะ ก็เป็น ละครแนวไซไฟผสมผีก็กึ่งแบบ
ค่ะ
X-Files ซี เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เป็นแนวใหม่ที่ทางบริษัทเราไม่เคยทำ
ค่ะจริงๆแล้วคนจะเข้าใจยากไหมคะเกี่ยวกับหนังละครแบบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่นะเพราะจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยชอบดูหนังผีอยู่แล้ว แต่เราแค่ทำให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น
เคยเล่นแบบนี้มามาเหมือนกันแล้วเมย์ก็รู้สึกเออเออน่าสนใจหน่วยหน่วยหนึ่งที่วิจัยเกี่ยวค้นคว้าเกี่ยวกับเอ่อเรื่องลึกลับ
ค่ะ
คลื่นพลังงานอะไรแบบเนี้ยค่ะทำงานกันเหมือนนักวิทยาศาสตร์เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเรื่องที่พิสูจน์ยังไม่ได้อะไรเงี้ยโดยมีเนี่ยค่ะพี่จิ๊บเป็นเป็นหัวหน้าแก๊งอะค่ะค่ะก็ฝากละครเรื่องหมอผีนะคะ
หัวหน้าแก๊ง
ก็พวกเราเต็มที่กันมาก แล้วก็ถ่ายกันเหนื่อยมากเลยทั้งเข้าป่าแล้วมีผีแบบมากมายหลายชนิด คนที่ชอบหนังผีห้ามพลาดเลย แล้วคนที่ชอบหนังแนวสืบสวนสอบสวนก็ห้ามพลาดสนุกมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศนะครับภายในงานบวงสรวงละครหมอผีทางช่อง PPTV บรรยากาศภายในงานในวันนี้นะก็คือครั้งเนาะ
ค่ะ
ดาราเซเลบริตี้นะครับศิลปินนะมากันคับคั่งเลยทีเดียวเนาะคุณเมย์พิชญ์นาฏนี่ขวัญใจเลย
อืม อืม ของหนูอาร์ตี้นะ
อาร์ตริคุณผู้ชมครับภาพบรรยากาศในวันนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกเนาะแล้วก็ความ happy แล้วก็ความขลังของพิธีการ
อืมค่ะแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เป็นแฟนคลับของดารานักแสดงในละครเรื่องนี้นะคะก็ฝากติดตามได้เลยนะคะ
เนาะ อืมออกอากาศเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยเนาะเราก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพี่ชีนะครับแล้วก็น้องไมค์นะครับผู้ชมครับแล้วก็หมดช่วงอัปเดตอีเวนต์ของเราแล้วนะจ๊ะแล้วก็เทปที่จะไปนะเทปหน้าจะพาคุณผู้ชมจะพา
น้องไมค์ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมนะครับไปอัปเดตอีเวนต์ที่ไหนกันนะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันสำหรับเทปนี้
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเหรอบ๊ายบาย
<laughs>